โรคมือจีบกับแพนิคต่างกันยังไงนะครับ ใครเคยมีอาการแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ฝากกดไลค์ กดเซฟคลิปไว้นะครับ ก็โรคมือจีบนะครับ หรือเรียกว่า hyperventilation เนี่ย มันเป็นโรคที่เกิดโฟกัสที่เรื่องการหายใจนะ เราหายใจเร็วขึ้นทำให้ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดลดลง ส่งผลทำให้หลอดเลือดส่วนปลายหดตัวนะครับ แล้วก็ส่งผลระดับ พี เอช ในเลือดนะครับ มันไปส่งผลต่อการทำงานของเส้นประสาทนั่นเอง เส้นประสาทจะทำงานผิดปกติชั่วคราวนะครับ ส่งผลทำให้เรามีอาการมือเกร็งได้ มีอาการชามือได้ รู้สึกยิบๆที่มือได้นะครับ ใครเคยหายใจเร็วแล้วมีอาการนี้ก็ลองบอกได้นะครับ ส่วนโรคแพนิคนะครับ มันคืออาการของความกลัวกังวลที่เป็นแบบรุนแรง ประกอบด้วยอาการทางกายหลายๆอย่าง เช่นใจสั่น มือสั่น มือชาตัวชา เวียนหัวปวดหัวปวดท้องมวนท้อง และหนึ่งในนั้นคือการหายใจเร็วได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโรคแพนิคเนี่ย มันจะมีอาการแพนิคที่มันเกิดซ้ำบ่อยๆ และมีความกลัวว่าจะเป็นซ้ำด้วย มีความกลัวที่จะควบคุมอาการที่เป็นอยู่ไม่ได้ และมีความกลัวที่จะเสียชีวิต อันนี้คือโรคแพนิคนะครับ ทีนี้ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ โรคมือจีบถ้าเราโฟกัสเรื่องการหายใจอย่างเดียวนะครับ ก็มันกระตุ้นได้จากความกังวลก็ได้ ความเครียดก็ได้ เศร้าก็ได้ ก็หายใจเร็วแล้วเกิดมือจีบขึ้นมา แต่ถ้าเป็นโรคแพนิคเนี่ย มันจะมีความกลัวโดยพื้นอยู่แล้ว ว่าเราจะเป็นโรคนี้ซ้ำนะครับ และมีความกลัวที่จะควบคุมอาการที่เป็นอยู่ไม่ได้ และเป็นเป็นความกังวลความกลัวที่เป็นแบบรุนแรงนะครับ มันจะต่างจากโรคมือจีบตรงนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเข้าใจไหมนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามได้ในคอมเมนต์นะครับ